สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับซึ่งทางช่องเราก็จะเน้นบอกคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการเพิ่ม Icon นะครับบน Taskbar นะครับ ใน Windows สิบเอ็ด ทำยังไงนะครับ ตัวอย่างนะครับผมมีไอคอนต่างๆครับที่เราใช้งานบ่อยนะครับใน Windows สิบเอ็ด นะครับ ถ้าตัวไหนเราใช้งานบ่อยๆเราก็จะเอามาแปะไว้ตรงนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก็ให้ท่านนะครับมากดปุ่มเริ่ม start ตรงนี้นะครับเริ่ม start ตรงนี้นะครับคลิกลงไปนะครับ มันจะมีตัวแอปต่างๆนะครับที่ที่เราใช้งานบ่อยๆอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะ คลิกพวกนี้นะครับแล้วก็เอามาสร้าง Icon บน Taskbar ได้เลยนะครับ เช่นผมต้องการเอาตัว Spotify มานะครับก็ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับมันจะมีตรง Pin to Taskbar อยู่ตรงนี้นะครับท่านก็คลิกลงไปเลยนะครับ มันก็จะมีตัวไอคอนขึ้นมานะครับตรง Taskbar ให้นะครับ แต่ถ้า หาไม่เจอนะครับหาไม่เจอตรงนี้มันไม่มีนะครับอาจจะเลื่อนหาแล้วไม่เจอนะครับให้ท่านมาคลิกตรงคำว่า All นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับเลื่อนหาเช่นผมต้องการที่จะเอาตัวนี้นะครับมาไว้ตรง Taskbar นะครับที่เราใช้บ่อยๆนะครับ ก็ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวาที่ ตัว shortcut ของไอคอนโปรแกรมนั้นๆหรือแอปนั้นๆนะครับ แล้วก็ไปเลือก More นะครับมันจะมี Pin to Taskbar นะครับท่านก็คลิกลงไปนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับหรือตัวแอปนะครับก็จะเพิ่มเข้ามานะครับใน Taskbar ให้นะครับเวลาเราเรียกใช้งานนะครับเราก็สามารถที่จะคลิก ตัวนี้นะครับใช้งานได้เลยนะครับโดยไม่ต้องไปค้นหานะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับนะเผื่อท่านที่ใช้งาน Windows สิบเอ็ด นะครับนะอยากเอาไอคอนต่างๆที่เราใช้งานบ่อยๆมาวางไว้ตรงนี้ทำยังไงนะครับ ก็พบกันใหม่ข้างหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ